เอาโอเคเนาะ
จ้ามันสิเป็นเลขติดมันบ่ทันได้เข้าแต่ว่ามีอันสูตรอันซุมห้าปีละอันนั้นมันเข้าอันมันเข้าสามตัวหนึ่งหั่นน่ะ
ครับเอาสวัสดีครับ
แต่ว่าแม่ก็บ่ได้อันนั้นดอก
สวัสดีครับแม่เพชรนะครับ
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะ
จ้า
ครับ
ครับ
จ้า
วันนี้เป็นทางการนะครับเนาะอะไรชุดงวดที่แล้วชุดชุดไหนครับที่ว่าเข้าสามตัวครับแม่ครับ
สวัสดีคุณแม่เพชรนะครับ
ชุดอันชุดนี้ล่ะเพราะว่าแม่สิเอาร่วมกันจังซี้นะแม่แม่สิ้จับชุดนั้นมาใส่ชุดนี้ตัวใดสิเด่นกว่ากันจังซี้นะแม่สิจับส้นนะ
โอ เข้าสามตัวเลยเหรอครับคุณแม่
แม่นบางหนึ่งหั้นเข้าสามตัวแต่ว่าแม่แม่บ่ได้ดอกเพราะว่าแม่หลักร้อยแม่มันได้
โอ้
ถามป้า
เจ็ดตรงหั้นนะ
ครับ
จังหวัด
แม่บ่เอาสองแต่ว่าเรามาเบิ่งแล้วอันอันอันนี้มันเข้าสองมันก็
ครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เข้า คือแม่เฮ็ดแล้วแม่นบ่แม่เรียกเอาตัวมันซน
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเว้าผิดฟันมันสิดังเด้
ครับ
ซุมอื่นมันบ่ซนบัดนี้มันมีในอันนั้นอยู่แต่ว่าแม่บ่เอาแม่เอาแต่ตัวมันซนมันซนตัวเดียวบัดนี้มีแต่เจ็ดเท่านั้น
ครับ
อันว่างหั้นน่ะมันมันมีแต่เจ็ดเท่านั้น
เป็นเลขสูตรใช่ไหมครับแม่
จ้าเลขสูตร
สูตรนี้คือไม่ห่วงใช่ไหมครับแม่
บ่บ่หวงแม่บ่หวง
อืม
ใครอยากมาเรียนก็มาเรียนได้ใช่ไหมครับ
ดอกแต่ว่าแต่ว่า ได้แต่ว่ามัน
อืม
แต่ว่ามีค่าครู
ก็อั่นนั่นล่ะ บ่บ่คู่แต่ว่าเว้าทางโทรศัพท์มันมันเว้ายากเนาะมันยากจั่งซี้ล่ะ
คือสูตรนี้แจกฟรีเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ายากนำหลานจั่งซี้ล่ะมันก็แล่นหน้าแล่นหลัง
สูตรนี้ เฮ็ดมาโดนไปจ้ะ
โอ้ยโดนแล้ว
จ้ะ
โดนแต่แต่เริ่มเฮ็ดพู้นล่ะเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยมันก็เขียนไว้เขียนไว้มันก็เข้าจ้ามันก็เข้าเข้าลางเทื่อมันก็หลุดหลุดไปบนไปล่างจั่งซี้ลางเทื่อมันก็หลุดอันนั้นแต่ว่าก็บ่ค่อยหลุดจั่งซี้นะ
ก็เข้ามาตลอดแม่นบ่แม่ จ้ะ
แต่ว่ามันสิเป็นเลขติด
อันเลขอะวิ่งเลขตัวเดียวจั่งซี้บ่เลขติด
มันมีสี่ตัวห้าตัวจั่งซี้ล่ะแต่มันแต่มันเข้าจั่งซี้นะ
อ๋อจ้ะ
มันมันเข้ามันต้องมีซุมนี้ล่ะมันจั่งเข้ามันมันจั่งได้จั่งซี้นะนี่เด้ของอั่นฮะใกล้ใกล้มาแม่ก็จกออกงวดนั้นก็จกออกถูกอยู่เดะแต่ว่ามันสับอะนะ
ครับ
มันสับบนสับล่างงวดว่างหนึ่งนี่มันเป็นตัวกลับหมดนะหกสี่ก็เป็นตัวกลับมันเข้าอันนั้นอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเพราะว่าปกติแล้วเลขแม่สิบ่กลับ
อืม ครับถ้าเกิดเป็นตัวกลับนี่แม่แม่ก็ว่าไม่ถูกเลยใช่ไหมครับโอ้
แม่นว่างหั้นเป็นตัวกลับหมด
ครับ
บนก็เป็นหกสี่
ครับ
อืม
ล่างก็เป็นหนึ่งเก้าบางหนึ่งเนี่ย
ถ้าออกตัวกลับถือว่าไม่ถูก
เพราะว่าอั่น
มันออกตัวกลับ
คนถามแม่ก็ว่าบ่บ่ต้องกลับนะคุเที่ยมันสิเข้าบ่กลับแต่ว่าบางหนึ่งหั้นน่ะมันมันเข้าตัวกลับหมด
อืม
บางหนึ่งเนี่ยงวดบางหนึ่งเนี่ย
ครับสูตรนี้บนหรือล่างครับแม่ครับ
มันมันมีทั้งบนทั้งล่าง
มีทั้งบนทั้งล่าง
แม่เฮ็ดเออแม่เฮ็ดไว้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
อันนี้คือโอปอได้เคยมาถ่ายทำคุณแม่แล้วใช่ไหมงวดก่อนนะงวดก่อนได้ลงไหม
ทำบ่อยครับ งวดก่อนไม่ได้มาผมไม่ได้มา
บ่เขาเจ้าก็อั่น
อ๋อ
ครับ
ว่าอยู่เขาเจ้าว่าอั่นบ่เห็นนะเขาเจ้ากดเบิ่งไสก็บ่เห็นว่าซั้น
อืม มามาไม่เจอสักที
อื
<laughs> ยากมันก็อยู่เรือน
มอ้าวงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างแต่ว่าเป็นตัวกลับ
แม่น
จ้า
เข้าสามตัว
อัน
สามตัวด้วย
แม่นแต่ว่าแม่บ่จับเพราะว่าหลักร้อยแม่ได้เจ็ดตรงหนึ่งหั้นน่ะแม่เลยบ่จับแม่บ่จับสองใส่
อ๋อ ก็เลยถือสามตัว
อันอันสูตรเฮ็ดน่ะถูกอยู่แต่ว่าให้คนน่ะบ่ถูกเพราะว่าแม่บ่จับสองแม่จับเจ็ด
อ๋อ อื ม
แม่จับเจ็ดงวดว่างหันเลขอัน เลขวิ่งแม่มันมีอั่นบนน่ะมันมีสี่กับศูนย์
ครับ
งวดบางหนึ่งหั่นน่ะล่างมันมีเจ็ดกับเก้า
ค่ะ
งวดบางหนึ่งหั่นน่ะบัดนี้งวดงวดนี้นะบนแม่มีห้ากับเก้า
อืม
วันนี้บน
ล่างแม่มีสองกับสี่
ตรงอันไหนครับเดี๋ยวขอขอคัดลอกได้ไหมครับแม่
บนห้ากับเก้าล่างสองกับสี่
ได้ได้อันนั้นคือแม่เฮ็ดเฮ็ดแล้ว
อันอันนี้คือล่างใช่ไหมครับตัวนี้ใช่ไหมแม่
แต่แม่ยังบ่ทันได้ตัด แม่น
โอ้
มันอันเลขวิ่งมันได้สองกับสี่
ล่างโอเคเอา
หืม
ลายมือสวยๆเนี่ย
กระดาษเล็กเกิน
ครับ
มันเยอะไหม
บนห้ากับเก้าล่างสองกับสี่แม่นบอกแม่เพชร
เป็นเอาชุดเต็ม
จ้า
จ้ะ
หมดเลยบ่แม่
เอา
จ้า ตอนนี้แม่ยังบ่ทันได้ตัด มันสิเป็นชุดเต็มอยู่แม่ยังบ่ทันได้
เอาชุดชุดล่าง
เขียน
ตัดออกว่าสิตัดตัวใดยังบ่ทันได้ตัด
อืม
สี่ห้าเจ็ดนี่คือหยังนี่คะแม่สี่กับห้ากับเจ็ดเลขสามตัวเอาหลักร้อย
หลักร้อย หลักร้อยมีสามตัวเหมือนเนี่ยงวดบ่หันหลักร้อยมันมีตัวเดียวแต่ได้เจ็ดมันมีหลายตัวอยู่ความหมายแม่เอาตัวส้น
ครับ
นี่อันอัน
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
จ้า
เอา
แต่ว่ามันไปออกตัวกลับเด้อบางหนึ่งหัน
บนอย่าง
<laughs> บางหนึ่งหันไปออกตัวกลับ
แต่
เนี่ย
แม่เพชร
สูตรแม่
อัน
ว่าถ้า
คือไม่
นี้ของแม่
ออกตัวกลับ
ต้องกลับ
นี่ก็เข้าอันเข้าบนเลยเนี่ย
ถือว่าไม่ ไม่ถูกนะคะ
ปกติแม่ให้จักชุดครับแนวทาง
แม่ก็คัดแล้ว
ชุดเต็มเลย
ก็ให้จังซี่แหละเนี่ย แต่ว่าแม่คัดอีกเทื่อนึง
อืม
อันนี้มันเป็นชุดเต็มอยู่ยังบ่ทันได้คัด
ชุดเต็ม
ครับแสแสดงว่ามื้อนี้แม่ให้ชุดเต็มไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่เน้นให้เลยได้ไหมครับวันนี้ทาง
แม่น
คัดให้หน่อยได้ไหมคะ
แอดมินมาไกลเลยแม่อยากให้แม่เน้นให้เลยใ
เน้นให้แล้วติ
ครับให้แม่วงกลมให้
ห้แม่วงกลมให้หน่อยเออ
เลขสามตัวแม่ก็เฮ็ดไว้อยู่เดะแต่ว่าแม่บ่ทันได้
แม่วงกลมให้แน่จ้า ชุดเต็มนะคะเอฟซี
แม่เฮ็ดไว้ซื่อ
สี่สามสิบสองยี่สิบสองชุดเนาะแม่เนาะ
เลขสาม จ้า
ปกติแม่คัดให้เน้นๆให้แม่แต่พอจะชุดแม่
ถ้าถ้าโจรฮอดมื้อนั้นแม่ก็ตัดออกเรื่อยๆนะแม่เบิ่งแล้วมันก็ตัดออกเรื่อยๆก็บ่เหลือหลาย
ครับ ประมาณจักชุดครับ
วางสามวางสี่นี่ล่ะ
ครับสามสี่ชุดเนาะแม่เนาะ
วางอันวางหนึ่งหันตัดไปตัดมาเหลือแต่หนึ่งเก้าก็เพราะว่าอันแปดมันก็ดับ
ครับ
สองมันก็ดับ
ค่ะ
เจ็ดมันก็ดับบางหนึ่งหั่นนะแม่ก็
ค่ะ
อืม
ตัดออกไปของแม่มันมีอันมันมีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะตัดออกคือมันติดดับนะ
ตัดออก เลขเข่าตัวใดบางหันตัดออก
ครับ
มันเข้าหนึ่งเก้าหั่นล่ะแต่ว่ามันมันเข้าตกกลับ
แม่ อ๋อ
เอฟ ซี บอกโทรหาแม่ไม่ติดครับ
เข้าตัวเก้า
บ่
ไม่มีคนรับสาย
ก็โทรอยู่เดะ
เก้านะคะเก้าหนึ่ง
โทรอยู่แต่ว่าห่าลางเที่ยแม่ก็บ่ได้ยินเสียงเขาเจ้าก็โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่ก็มาแต่เชียงใหม่พู้น
อ๋อ วันนี้วันนี้ขอให้
ว่าบ่
เอฟ ซี ด้วยนะครับแม่เขาจะได้โทรหา
ว่าอยู่ว่า ว่าบ่ได้อั่นว่าอั่นเบิ่งช่องโอปอก็บ่เห็นว่าซั้นเขาโทรมานะ
ครับวันนี้มาหลายช่องเลยแม่ทีนี้เห็นแน่นอน
นั่นล่ะเอ้อ อั่นเชียงอั่นมาแต่เชียงใหม่เมื่อคืนนี้โทรมา
โอ้ครับผมครับ
น้องแม่วงให้แน่จ้ะ
มาแต่เชียงใหม่
วงตัวใดแม่บอกแม่จ้ะเดี๋ยวจะวงใหายอยู่ทางหลัง
ของแม่วง
แต่ว่าเว้าพื้นของแม่เด้อชนกันแม่เฮ็ดไว้น่ะชนกันเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่นี่สิชนว่ามันแทบทุกสูตรเก้าสี่ แต่ว่าแม่มักก็บ่ถูกดอกเด้อระวังหันแม่ก็บ่ได้มักเลยล่ะเก้าสี่
ตัวใดก็แม่เพชรที่มันชนกันหลายๆส่วน
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่มันสิซน
เอาแม่วงให้แน่จ้าเดี๋ยวสิเอาวงโซ่ตัวนี้
วงตัวมันชนแม่นบ่จ้ะ
แม่นโตแม่มักหั้นล่ะความหมายนะ
อืมตัวมัก
ตัวชอบ
บางหันแม่ก็มักอันสองหก <laughs> แม่มักกันนะปากกาบ่ออกเลย
เก้าสี่
ปากกา
เอาคุณแม่ครับเลยนะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวปากกาก่อนมาแล้วมันก็ได้อั่นได้สี่ได้สี่เก้าคือกัน
เป็นชุดร่วมบนล่างบ่แม่
บ่แม่แยกอยู่
อ๋อ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่นแต่ว่าหมายความว่าถ้าสมมุติว่าบนแม่นบ่เราก็กันล่างจั่งซี้นะหนักบนอันล่างนี่เราก็กันบนแต่ว่าหนักล่างแต่ว่าเลขแม่เข้าตัวกลับงวดลงหนึ่งหั้นเข้าตัวกลับทั้งสองเลย
ค่ะ
วงกลมมีตัวไหนบ้างครับแม่ครับ
แม่ก็บ่ทันได้อันมั่นใจปานใด
งวดที่แล้วเขาบนล่างแม่นบ่จ้ะ
มันเข้าบนล่างมาสามงวดแล้วเด้
โอ
โอ้สามงว้ดติด
มันมันเข้าบนล่างมาสามงวดแล้วมันเข้า
อืม
จ้ะ
ตัวตรงมีงวดอันห้าสองกับอันสองศูนย์แต่ว่าหั้นซับเด้บัดนี้ตัวสุดล่างไปขึ้นบนสุดบนลงมาล่างแต่ว่าเข้าตัวตรง
ถ้าแม่นว่าผู้ใดเบิ่งก็คือให้ต้องไปกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไปกลับบนล่างเนาะ
แต่ว่าคันยามนั้นมาแม่ก็สิตัดให้ได้น้อยอยู่
ยามใดล่ะแม่สิได้หน่อยยามนี้บ่ได้บ่
มันบ่ค่อยได้เฮ็ดคาหลานนะ
โอ
อืม้
ให้
ค่าหลาน
เอาเอาคร่าวๆไปก่อนนะแม่เนาะ
แจกแจกหั้น
ค่ะ
จ้าคร่าวๆไปก่อน
หมายความว่าจะมีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ความหมายแม่ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่าแม่สิตัดลงอีกมันมันได้อีกอยู่ตัดลงนะเพราะว่าแม่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลขดับเฮ็ดตั้งแต่อั่นเฮ็ดตั้งแต่อั่นสูตรเดียวหั้นนะสูตรเดียวแม่อั่นเฮ็ดเลขดับไว้ตัวเดียวหนึ่งมันหลายตัวมาจั่งซี้เรามาตัดออกตัดออกมันก็สิเหลือน้อย
อ่ะเดี๋ยวให้แม่คัดชุดพิเศษให้สักก่อนนะคะ เอฟ ซี วงกลมชุดพิเศษก่อน
ถ้า
บน
ถ้าแปดนี่แม่อันนี้แม่มักส่วนตัวแม่เด้อนี่แม่แม่ยังเรียกบ่ได้อันนี้แม่มักส่วนตัวแม่ซื่อๆแม่คัดเอา
ตัวใดแม่ส่วนตัวแม่
มีสี่เก้าแปดเจ็ดนี่ล่ะบนน่ะ
เก้าแปดเจ็ด
บน
คันคันติดเก้านี่ก็สิมีอั่นสี่เก้ากับแปดเก้านี่บน
สี่เก้าแปดเก้าจ้ะ
ล่างนี่สองตัวนี้ต้องมาตัวหนึ่งล่ะแต่ว่าลางเที่ยมันก็มานำกันอยู่
ตัวใดครับแม่
สองกับสี่เนี่ย
สองกับสี่
แม่น
สองมาตัวหนึ่งบ่แม่
สองตัวมาตัวบ่จ้ะ
แม่นมาตัวหนึ่ง
ครับ
เด้แม่แม่เฮ็ดไว้เนาะอันอันแม่เอาแต่ซุมมันอันใดมันเข้าจั่งซี้นะอันใดมันบ่
อันนี้เป็นชุดบนเหรอครับแม่
อ่า
บนต่อไปจะเป็นล่าง
อืม ครับนี่เป็นชุดบนนะครับ
แม่เพชรลอยงวด เจ๊ตังเจ๊ตัง
ห้าร้อยงวดบ่แม่ห้าปี
<laughs> หาปี
ห้าปีไม่หลุดเหรอครับแม่
จ้า
โอ
แม่เพชร้ห้าปีไม่หลุด
ต่อไปเลขล่างจ้า คุณแม่
ต้องเนาะ
พระธาตุน้อย
โมเมนต์แม่
เปิดเปิดอีก
เปิดหน้าจ้ะอืมโอเคจ้า
นี่เนาะ
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
สิบสองชุดเหมือนเดิม
ไม่ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าปีไม่หลุดนะแม่เนาะ
จ้า
ห้าปีไม่หลุด
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน วงกลมคือตัวเน้น
โตโตแม่มักซื่อๆแม่ยังบ่ทันได้แม่นแม่ยังบ่ทันได้
อ๋อตัวแม่มัก ยังไม่ทันได้ตัด
คัดยังบ่ทันได้ตัดตัวใด
อืม
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดดับ
ครับ เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
แสดงว่าต้องมารอชุดหนึ่งกับแม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะเพราะว่าแม่สิตัดมันสิเหลือน้อยสุดอยู่แม่สิตัดอีกเทื่อนึงแม่ได้แม่แม่เฮ็ดเลขดับแล้วก็
ครับ ครับ
อัน